วันนี้แม่พลอยก็มาอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านแม่พลอยก็ อ่านหนังสือของพี่พอ พัฒนพลนะคะ ศิลปาจารย์นะคะ หรือพี่พอสหรือว่าพี่ ชื่อเล่นของท่านนะคะ แม่พลอยอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะ ย้ำแม่พลอยไม่ได้เรียนหนังสือ แต่อ่านได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว วันนี้แม่พลอยจะมาอ่านเล่มนี้ เป็น EP ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะได้ไปซื้อมาแล้วมาอ่านจนจบแล้ว หลายๆเล่มแล้วเกี่ยวกับ นักธุรกิจลงทุนของพี่พัฒนพลนะคะ ศิลปาจารย์นะคะ นักธุรกิจนักลงทุนนะคะ ของท่านนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่พลอยก็จะมาอ่านคร่าวๆชีวิตที่ว่า ของคนเราอ่ะ ที่จะเก็บเงิน ได้ยังไงนะคะทำไมจึงว่า มั่งคั่งทั้งชีวิต วิธีรวยแบบเศรษฐี ที่ทำให้คุณมั่งคั่งทั้งชีวิตเวลาและสุขภาพนะคะของพี่ เขานะคะ วันนี้มาอ่านกันนะคะ รู้ไม่เท่ากันผลตอบแทนไม่เท่ากันนะคะ นี่คือ เรื่องจริงที่พี่เขา เขียนมาให้เราอ่านนะคะ หน้า1นะคะ01 2ชีวิตความมั่งคั่ง มี2แบบ 1เงินมั่งคั่ง2ชีวิตมั่งคั่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ตัวเล็กมากไม่พลอยอ่านมองไม่เห็นนะคะ ฝั่งนี้คือ เงินมั่งคั่ง แต่ทางนี้ ชีวิตมั่งคั่งนะคะ แบบที่1แบบที่2นะคะ ไม่มีผิดถูกอยู่ที่คุณจะเลือกแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเลือกแบบที่2คุณต้องมีอิสรภาพทางการเงินเท่านั้น ต้องเข้าใจว่ารูปแบบรายได้เป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตเสมอ ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งทั้งชีวิต หรือชีวิต ที่มั่งคั่ง คุณต้องมีอิสรภาพทางการเงิน ตืดตืดตืดภาษาอังกฤษค่ะ อ่านไม่ออกนะคะ อ่านภาษาไทยยังไม่ตกเลยนะ เพราะไม่ได้เรียนหนังสืออ่านได้ ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่พลอยชมตัวแม่พลอยนะ แม่พลอยถือว่าแม่พลอยเก่งแล้วชมตัวเอง ดังนั้น คุณต้องลงทุนเท่านั้น เมื่อคุณมีเงิน เวลาสุขภาพ คุณก็จะมีความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิต อย่างแท้จริงนี่นะคะ มาดูกันว่านะคะ คนส่วนใหญ่มีสองชีวิต มีบ้านแบบที่อยากอยู่และบ้านที่ได้อยู่จริง มีรถที่อยากขับ และรถที่ได้ขับจริง จำนวนเงินที่อยากให้พ่อแม่และจำนวนเงินที่ให้ได้จริง เวลาไปเที่ยวมีห้องพัก ที่อยากเข้าพัก และห้องที่ได้เข้าพักจริง เวลาคน รักเจ็บป่วยมีโรงพยาบาล ที่อยากพาไปรักษาและโรงพยาบาลที่ต้องไปรักษาจริง คนส่วนใหญ่มีชีวิตที่อยากได้และชีวิตที่ได้จริงๆ คำถามคือ สองชีวิตนี้ มันเป็นชีวิตเดียวกันไหมครับ คำตอบ ของคุณเป็นคำตอบเดียวกัน ถ้าไม่ใช่คำตอบเดียวกัน ขอถามต่อว่า มันห่างกันแค่ไหน แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยทำให้ความห่างนั้นเข้าใกล้ กันเรื่อยๆจน กลายเป็นสิ่งเดียวกัน ในที่สุด คำตอบก็คือการเงินนะคะเงิน ที่มากขึ้นจะทำให้ จากเดิม ที่คุณมีสองชีวิต ชีวิต ที่อยากได้กับชีวิตที่ได้จริง ค่อย ได้จริงๆค่อยๆใกล้กันมากขึ้น จนกลาย เป็นชีวิตเดียวกัน แล้วเราจะมีเงินมาช่วย ลดช่องว่าง นั้นได้อย่างไร เพราะจะมีเงินมากขึ้นได้เมื่อมีความรู้ด้านการเงินและความพยายาม เงินเปรียบ เสมือนตึก ความรู้เปรียบเสมือนเสาเข็ม ถ้าเสาเข็มของคุณสั้นก็สร้างตึก ได้ไม่กี่ชั้น หรืออาจสร้าง ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นะคะ แต่ถ้าคุณอยากสร้างตึกสูงๆเป็น10เป็น100ชั้น คุณก็ต้องมีเสาเข็มที่ลึกและแข็งแรง ถ้าอยากมีเงินเยอะก็ต้องมีความรู้ทางด้านการเงิน ให้มากนั่นเอง นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของหนังสือเล่มนี้ครับ คือช่วยให้คุณมีความรู้ทางด้านการเงิน ที่มากขึ้น และ นำ ไปสร้างเงินให้ได้มากขึ้น เมื่อมีเงินมากขึ้น ก็จะ ทำให้จากเดิม ที่คุณมี2ชีวิต เหลือเพียง1ชีวิตเดียว ตืดตืดตืดนี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ การ พ้น การ ผจญภัย ที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือการสร้างฝันคุณให้เป็นจริง นะคะ อันนี้คือ สรุป ข้อที่1นะคะ EP 1นะคะแม่พลอยจบไว้แค่นี้ก่อนนะ แม่พลอยจะมาอ่านให้ทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ